นี้นะครับ ผมจะมารีวิวหนังเทียมขนาดความหนา สาม มิลนะ ขนาด เอ สี่ นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือมันเป็นหนังเทียมที่แบบว่าไม่ใช่เหมือนแบบนี้นะ แบบนี้เราน่าจะเคยเห็นกันแล้วใช่ปะหนังเทียมอันนี้ก็คือเราไม่ต้องใช้หมึกสักนะครับผม เราไม่ต้องจุ่มหมึกนะ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู เดี๋ยว detail ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้คือเครื่องติดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองสักให้ดูนะครับ คือพอพอเราแทงลงไปนะครับ มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับ คือเราไม่ต้องจุ่มหมึกนะครับเพื่อนๆ เป็นหนังเทียมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ผมจะมาอัปเดตและรีวิวให้เพื่อนๆทราบนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไว้สำหรับไว้ซ้อมมือนะครับสำหรับคนที่กำลังหัดสักลายนะครับ กำลังที่จะเป็นช่างสักนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช้ได้สองด้าน
เนี่ย คือใช้งานได้ทั้งสองด้านนะครับ อย่างเราใช้ด้านนี้แล้วใช่ปะ เดี๋ยวปิดเครื่องแป๊บนึง เราใช้ด้านนี้แล้วใช่ไหมสมมุติด้านนี้เราเราฝึกจนมันมันเต็มแล้ว เราก็พลิกมาละอีกด้านหนึ่งนะครับ ความหนาของมันจะอยู่ สามมิลเลยนะครับ ส่วน ขนาดก็จะเท่า เอ สี่ นะครับ จะเท่าจะเท่ากัน ดูอันนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวรุ่นเก่าความหนาหนึ่งมิล ส่วนอันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าความหนา สามมิลนะครับ ขนาดก็จะเท่ากันหมดนะครับ เอ สี่ นะครับ ส่วนอันนี้มันจะเป็นครึ่งครึ่งแผ่นครึ่งแผ่น เอ สี่ นะครับ
คนไหนมีปัญหาเส้นนะซื้อไปหนังเทียมตัวนี้ลองได้
อ่า คนไหนที่แบบว่าจะเอาไปฝึกเกี่ยวพวกงานเส้น ก็ซื้อหนังเทียมตัวนี้นะครับ เอาไปสำหรับฝึกสักได้นะครับ ลองได้
เวลาจุ่มหมึกสักใช่ไหม
อืม
สีมันเต็ม
อ่า เวลาเราจุ่มหมึกสักก็สีมันก็จะเต็มนะครับ ถ้าสมมุติเราจะจุ่มหมึก สักกับหนังเทียมตัวรุ่นใหม่ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี่นะ มันก็จะเต็มนะครับ เนื้อสีมันก็จะอัดแน่นลงไปนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ส่วนราคาเดี๋ยวแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม พารานะครับ เดี๋ยวแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์ โอเค มารีวิวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยร้านฟาแท็กทูซัพพลายนะครับ ขอบคุณมากครับ